สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหนึ่งอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วคุณครูสอนเรื่องสัตว์เลื้อยคลานไปใช่ไหมครับ คุณครูลืมนะครับ ลืมเอา รูปนะครับ กระดูกสันหลังของสัตว์เลื้อยคลานมาให้ดูนะครับ วันนี้คุณครูก็เลยเอามาให้เด็กๆดูนะครับ สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยลองทบทวนกันอีกสักนิดนึงนะครับ สัตว์เลื้อยคลานคือสัตว์ที่มีนะครับผิวหนัง หนาใช่ไหมครับ มีเกล็ดปกคลุมลำตัว นะครับ ออกลูกเป็นไข่ ไข่มีเปลือกแข็งหุ้มใช่ไหมครับ บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ บางชนิดก็อาศัยอยู่บนบก สัตว์เลื้อยคลานบางชนิดก็จะมีกระดองใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นเต่าใช่ไหมครับ เอามาดูนะครับ กระดูกสันหลังของสัตว์จำพวกนี้ครับ มาดูรูปที่หนึ่งนี่ครับ รูปที่หนึ่งนะครับ ก็ หลายคนดูภาพก็คงดูออกนะครับ มันคือ งูนั่นเองนะครับ มีกระดูกสันหลังของงูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นข้อข้อนะครับ เรียงร้อยต่อกันนะครับ แบบนี้นะครับ รูปที่สองนะครับ ฝั่งขวามือก็คือจระเข้นั่นเองใช่ไหมครับ เนี่ยกระดูกสันหลังมันก็อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับนี่นี่ ส่วนเต่านะครับนี่กระดูกสันหลังก็คือเนี่ยครับ ส่วนที่เป็น กระดองนี่ครับ นี่คือกระดูกสันหลังของสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาต่อกันอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ ก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มที่เป็นสัตว์ปีกหรือกลุ่มที่เป็นนกนั่นเองครับ ซึ่งนกเนี่ยจะ เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับนะครับ ที่มีขนนะครับ เป็นแผงปกคลุมลำตัวนะครับ ขาหน้าของนกเนี่ยครับจะพัฒนากลายไปเป็นปีกนะครับ ปาก จะเป็นจะงอยครับ มันจะโค้งๆงอๆเนี่ยครับ หายใจโดยใช้ปอดครับ มีถุงลมนะครับ ช่วยในการหายใจและก็ระบายความร้อนครับ ไม่มีกระเพาะปัสสาวะครับ ไม่มีกระเพาะปัสสาวะ เวลามัน อ่ามันอึนะครับ มันก็จะออกมาพร้อมกับ พวกที่เป็นน้ำนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถฉี่ได้ มันก็จะออกมาทางก้นที่เดียวเลยครับ ออกลูกเป็นไข่นะครับ ไข่เนี่ยมีเปลือกแข็งหุ้มนะครับ เช่นนะครับ สัตว์ที่เป็นสัตว์ปีกก็อย่างเช่น ไก่ครับ เป็ดนะครับ ห่าน นก สัตว์ปีกนะครับ หลายๆชนิดบินได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นกอินทรีแล้วก็นกเขานะครับ แต่ก็มีสัตว์ปีกจำพวกนึงครับ ที่ไม่สามารถบินได้ ยกตัวอย่างเช่น นกกระจอกเทศครับนี่นกกระจอกเทศครับ ข้อสอบมันชอบเอาไปออกแบบประมาณว่านกอะไรเอ่ยมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก นกอะไรครับ นกกระจอกเทศนั่นเองครับ นกกระจอกเทศนี่บินไม่ได้นะครับเนื่องจากขนาดตัวมันใหญ่ปีกมันเล็กครับ แต่มันมีความโดดเด่นตรงที่การวิ่งนะครับนกกระจอกเทศเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมากนะครับ นก เพนกวินครับเพนกวินนี้ก็มีมีปีกครับแต่บินไม่ได้นี่คือปีกของนกเพนกวินนี่ครับนี่ตรงนี้ครับ ปีกของนกเพนกวินไม่ได้มีหน้าที่สำหรับบินนะครับแต่มันใช้สำหรับการว่ายน้ำครับช่วยในการว่ายน้ำของมัน นกกีวีครับนี่นกกีวีครับนี่ลักษณะของนกกีวีจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็นกอีมูครับ นี่ก็คล้ายๆกับนกเพนกวินนะครับแต่ก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ นกทุกตัวนะครับจะเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง แต่นกทุกตัวนะครับ ไม่ได้บินได้ทุกๆตัวครับ จะมีนกบางจำพวกที่ไม่สามารถบินได้ก็อย่างเช่นนกกระจอกเทศนกเพนกวินนกกีวีและก็นกอีมูนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในสัตว์ในกลุ่มที่เป็นนกเนี่ยยากไหมครับ ไม่ยากเนาะอ่ะคราวนี้ก็มาถึงนะครับรูป ที่เป็นกระดูกสันหลังของสัตว์จำพวกนี้นะครับ ถ้าเด็กๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ ปีกของมันเนี่ยครับ คือระยางที่อยู่คู่หน้าที่เป็นมือของมันใช่ไหมครับมือมันพัฒนากลายไปเป็นปีกใช่ไหมครับส่วนขาก็ยังอยู่นะครับส่วนกระดูกสันหลังมันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเชื่อมตรงคอมาครับ ตรงข้างหลังเนี่ยครับ ตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่ากระดูกสันหลังของสัตว์ที่เป็นกลุ่มนกนะครับ นี่คือลักษณะนะครับ คราวนี้ก็มาถึงแบบฝึกหัดกันแล้วครับแบบฝึกหัดก็คล้ายๆกับในคลิปที่แล้วนะครับคุณครูจะให้เด็กๆบรรยายลักษณะของสัตว์ปีกที่คุณครูอธิบายมานะครับมา พอสังเขปนะครับโดยทำลงใส่ในสมุด นะครับให้ถูกต้อง ถ้าใครที่ฟังไม่ทันนะครับเด็กๆสามารถกลับไปฟังใหม่สักรอบสองรอบได้นะครับเพื่อเอามาทำแบบทดสอบตรงนี้นะครับ สำหรับเนื้อหานะครับที่คุณครู นำมาสอนพวกเราในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ